ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์เดิมนะครับ คลิปนี้ก็ชื่อว่าลังสาดกุมารทองครับ <laughs> เมื่อเดี๋ยวผมไปที่ขายเคโพดำกับนาสนามตุงส่งกับเอ็นเขากำลัง เจ็ดเหนือเจ็ดตัวอยู่พอดี สอบถามการได้ความว่า เป็นวัวไม่ ชนมาซ่องวัวกับซื้อวัวแพมากับหลังจากแพก็ซื้อมาสี่หมื่น มาอยู่ที่ขายเปลี่ยนชื่อแม่ชื่อว่าลังสาดกุมารทอง จนไม่กี่ทีก็ชนะ แล้วก็ มาเปรียบมาเคียงติดอีกสองครั้ง เปรียบมาเคียงอีกติดอีกสองครั้งแล้วก็ท่อน กูชนท่อนนะครับ ก็ไม่ได้ชน ก็ติดโควิดนะครับครั้งหนึ่ง ก็นั่นคือลังสาดกุมารทอง ครับท่านผู้ชมครับในสภาวะทีมก้อนกลางจะพันพ้วนนะครับ ก็ยังคลางแคลงใจกันอยู่หลายๆสนามกับ ว่าจะได้อย่างรุ่นนะครับ ว่าจะได้ชนไม่ได้ชนกับได้แต่เห็นใจผู้ประกอบการคือนายสนามนะครับเห็นใจเจ้าของวัว กับเนื่องจากว่าลงทุนไปพอสมควรแล้ว แต่วัวก็ยังไม่มีความ มั่นใจว่าจะได้ชนไม้นะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจกันทุกๆสนามนะครับ เอาเป็นว่าสนามในได้ชนแน่นอนชัดเจนก็แจ้งมานะครับผมจะรีบประชาสัมพันธ์ให้ แต่แน่ๆกับวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับติดตามไลฟ์สดด้วยนะครับผมจะไปไลฟ์สดด้วยกับที่สนามนาบิลล่าอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ ก็ขอบคุณน้องซักนะครับนายวัดซักที่ช่วยประสานงานมานะครับ กับเราจะไปไลฟ์สดการเปรียบวัวครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญของสนามนาบิลล่าอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ ตัวไหนติดตัวไหนไม่ติดการติดตามรายการรายวันที่ท่านในเม็ดก็เชิญนะครับท่าน ผู้ชมเจ้าของขายเจ้าของโคเจ้าของความนะครับนำวัวไปเปรียบไปเคียงกันได้ที่สนามนาบิลล่า เพื่อจนรอบเดือนปลายเดือนเมษายนนะครับหลังสงกรานต์นี้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ กำนันจำนงนาวาแก้วจะเป็นรายการพิเศษนะครับก็ติดตาม ข้อมูลข่าวสารและนำวัวไปเปรียบไปเคียงกันได้ครับขอบคุณน้องซักนาเดิมนะครับแจ้งข้อมูลข่าวสารกันมา เราไปแลลังสาดกันเลยนะครับเชิญครับ เราอยู่กันที่ไกเคโพดำนะครับเรามาแลว่า ตาคีมิน <laughs> น้องใบตัวนะอาบน้ำแล้วใช่ไหมเนี่ย
มาเดียว
เดินอะไรใช่ไหม
เนี่ยแบบป้าไปแต่งนี้เนี่ยว่าต่อลือ
ว่างทอด้วยนะ มันจนกี่วันอะไรเนี่ย
ต้อง
สองว่า
ไปวันหนัง
สถิติบายเลยเท้ากันเลยนะแพ้
คือตัวไปมา
เอาเราซื้อว่าแพ้มา
ครับ
ถึงมานานะ
มาอ้นตึงงาอ้นล่างนี่ไม่ได้จน
ชื่อเราใช้ชื่อเดิมไหมหรือว่าเป็นชื่อ
เป็นครับเป็นมาเป็นอย่างนี้
ชื่อเดิมมันเฉยได้
อยู่เดิมมันไม่ไม่ใจรู้กันเฉยครับ
ซึ่งเราเปลี่ยนเป็นเฉยได้นี่
คือเป็นเป็นกุมารทองเหรอ
หลังชาติเลย
ครับครับ
หลังชาติกุมารทอง
ครับ
นะกี่นาทีแล้วนะ
น้ำมันจะกี่นาทีนะครับมันก็วักกัน
อืม ซื้อมาไม่แพงกันถือว่าแพงได้นะ
ครับคือราคาเนี่ยสี่เบื้อง
แต่เด้
สี่เบื้อง
ราคาเนื้อสี่หมื่น
ครับ
หนุ่ยจนวัวลานไหนเมื่อไรตั้งแพงก็ว่าอะไรกันนะ <laughs> บอกเดี๋ยวก่อน นี่ไม่มีชื่อเสียงตีแต่เอาตา ถ้าหนุ่ยจนตามที่วัวนะนายหยิบกาวัวเอาตา ดังลุย มันดันไหมนี่
จังกวน
เราอยู่กันตีขายเคโพดำและขายอื่นๆนะครับตรงนี้มีอย่างมัดกี่ขายได้นี่
นี่ที่
ขายเกตสิ่งน้อย
ไอ้นู่นตายแต่ละคนกินน้ำจูแต่ไอ้
เออธนากรเกตสิ่งธนากรเกต
กล้องกล้องหนังเข้ม
ก็ไหนว่าจำขายเนี่ย
นั่นน่ะ
ที่
ตัวแดง นั่น
ไม่ใช่ตัวแดงตัวแดงนี่
นั่นน่ะตัวตัวตัวแดงที่ยืนตีนี่กันนะพี่
อ๋อที่เจ็ดนี่นะ
กับอันนั้น
อ๋อนี่ขายในว่าขายในว่าจำนี่นะ ถึงขายไกลไปนู้นธนากรเกตนำโชคข้องไหนว่า
วัน
ไหนว่าควัน
นี่ก็ ไอ้นู่นที่มันตึง
ก็ตรงนู้นขายโก้ข้างในว่าก่อแล้วตรงข้างขวานู้นนะ
กับตึงกับกล้องลักกี้มันตึง
เนี่ยเนี่ย
นั่นแหละปล่อยบาดันนะ
อ๋อลักกี้บันเทิงข้องใครลักกี้บันเทิง
กล้องจะนุ่มกล้องสีแดงนั่นเนี่ยมั้ง
อ๋อ ไล่ขายนะครับที่โยนทีนี้ ข้างกว้างกว้างตรงข้ามเรานี่ขายได้
อันนี้ อันนู้นกล้อง กล้องกล้องกล้องรัดนั่นไง
กว้างรัดใน
ครับ
ซึ่งตรงนี้กล้องมาตั้มมันกว้างกว้าง
ครับ
กว้างรวยไปกว้างนู้นนะ
ก็มาตั้ง
นี่ตรงนี้เกือบสิบขอคลิปขายไปเลยนะ นี่ไม่ยุ่งใครเห็นมาก่อนเราว่าไม่แจกควันนี่แต่งปรุงรู้แล้วอย่ากล้ามาแก่ๆลังสาดไอ้ได้แล้วใช่บอกเลยทีแล้ว ลังสาดกุมารทองนะครับนี่คือลังสาดกุมารทอง สถิติช่วยรู้นะครับ แผ่นึ่งจานานึ่งครับ ให้จานาเป็นทิพย์กันเดียวแล้วไม่จนเตี้ยมือจนได้ต้องอดเลยนะ
ตู้กูต้องอ้นทำไม
อ๋อทุกกูต้องอดเลยมันอะไรจนนะ
รอรอรอร่างนี้ตู้หลังมาจนละ กูเราต้องออก
ครับนี่คือลังสาดกุมารทองนะครับ บรรยากาศหน้าตาน้ำตรงๆครับ ช่วงสายๆของวันนี้คือวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กับลังสาดกุมารทองครับ ไปเดินออกกำลังกายเลยนะครับวางซ้อมกำหนดวางซ้อมอีกสองวันข้างหน้า จับแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันไหมล่ะ ในคลิปต่อไปนะครับ